สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรวิ่งบน ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่าคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูสูตรวิ่งบนนะคะ เป็นวิ่งบนก็คือตัวเดียวนะคะ สูตรก็ง่ายนะคะท่านผู้ชม เป็นวิ่งบนระยะหวังผลนะคะ สูตรนะคะอาจารย์จะใช้แค่แสนนะคูณด้วยสาม แล้วก็บวกหลักพันมีค่าเท่ากับ x ตัวเดียวเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกหกหกสอง หกหกสอง งวดนี้นะคะ เราก็จะย้อนไปหนึ่งงวด ใช้งวดที่ออก หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หกนะข้างล่างออกเก้าสี่ ตามคำสั่งสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคำนวณด้วยกันนะ หลักแสนนะคะ เลขหนึ่ง หนึ่งเอาคูณกับสาม หนึ่งคูณสามได้สาม สามบวกกับหลักพันเลขเก้า สามกับเก้าบวกกันเป็นสิบสอง ได้เลขสองตัวเดียวนะคะ ออกมาที่หกหกสอง ผลออกนะคะ หกหกสอง ก็มาในแนวทางของ หลักหน่วย ต่อไปเนาะงวดที่สอง งวดที่สองก็คือ แสนเลขหกนะคะ หกคูณกับสามเป็นสิบแปด บวกด้วยพันเลขแปด แปดกับแปดบวกกันเป็นสิบหก ได้เลขหกนะออกมาที่ หกหกห้านะคะ หกหกห้า เลขหกหลักร้อยหรือว่าหลักสิบนะ อันนี้ได้ ร้อย สิบ ต่อไปงวดที่สาม งวดที่ออกหกหกห้าหลักแสนเลขเจ็ด คูณกับสาม เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด บวกหลักพันเลขแปด บวกกันได้เก้า ออกมาเก้าหกสอง ก็แสดงว่าสูตรนี้ก็ มาได้ทั้งร้อยสิบหน่วยนะคะอันนี้ได้ร้อย ต่อไปนะคะงวดที่สี่ แสนก็คือเจ็ด อ้าวอาจารย์ยังไม่ได้เปิดเนาะ เก้าหกสี่นะแสนเลขสี่นะ สี่คูณสามเป็นสิบสอง บวกกับหลักพันเลขสอง สองกับสองบวกกันได้สี่ค่ะ บวกกันได้สี่ออกมาที่ศูนย์สี่สี่อันนี้ สิบหน่วยนะคะ ประมาณนี้เนาะสิบหน่วย ต่อไปงวดที่ห้า งวดที่ออกศูนย์สี่สี่ หลักแสนเลขห้า คูณสาม ห้าสามเป็นสิบห้าบวกพันเลขหก ห้ากับหกก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง ออกมาที่สองสองหนึ่ง อันนี้ได้หลักหน่วยนะคะ ถ้าเราดูทางเลขเนาะมันก็ เต็มทางเลยค่ะ หนึ่งฮะ ถ้าเราเอาฝั่งนี้เรางวดแรกหน่วย งวดที่สองเป็นสิบ งวดที่สามเป็นร้อยหน่วยสิบร้อย เราร้อยแล้วก็มา ร้อยแล้วก็มาสิบแล้วก็มาหน่วยนี่คือ เต็มเลยนะเต็มปีกนะคราวนี้เรามาคำนวณงวดที่เราจะใช้นะคะก็คืองวดที่หกนะ งวดที่หกเราก็เปิดมานะแสนเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งคูณด้วยสามหนึ่งคูณสามได้สามบวกกับหลักพันเลขเจ็ด สามก็เจ็ดบวกกันได้สิบเลขได้ศูนย์นะคะ ได้ศูนย์ มันจะมีทางเลขนะคะท่านผู้ชม อยู่ ก่อนที่เราจะมาคำนวณสูตรนี้ก็จะมี ทางเลขที่อาจารย์คำนวณมาตั้งแต่งวดที่ออก หกหกห้าใช่ไหม มันจะ ได้เลขห้านะตรงนี้ ตีเส้นเนาะเดี๋ยว อาจารย์ตีให้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาเทียบนะคะ อ่ะคราวนี้เราก็ดูตรงตามนี้เลยเนาะมัน ทางเลขมันจะเป็นปีกนกนะคะท่านผู้ชมเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกหกหกห้า หกหกห้าเนี้ยได้ที่เลขห้า เขียนอย่างนี้แล้วกันเลขห้า ชิดนี่เลยนะเลขห้า มุมนี้นะ มันก็ออกที่หกหกห้าใช่ไหมอันนี้ได้เป็นได้คู่โต๊ดนะคะได้หกกับห้า เลขไม่ชนกันนะหกกับห้านี่ค่ะตัวแรก พอตัวที่สองจะอยู่ประมาณนี้เนาะตัวที่สองได้ที่เลขเก้านะคะชนกันนะคะเลขเก้า นี่ เลขเก้าอันนี้ก็เก้าเก้าหกสองเลยนี่เก้านะคะ อันนี้จากสูตรยอดนิยมนะคะท่านผู้ชม สูตรยอดนิยมนะ มีเลขห้า เลขเก้า ชนกัน ไม่ชนได้คู่โต๊ดนะแล้วก็ตรงนี้ ก็คือเลขศูนย์นะ เลขศูนย์ ก็ได้ตัวนี้เลขศูนย์ อันนี้เก้าตัวชนตัวชนกันเลขห้าได้ตัวนี้ห้า ห้าเก้าแล้วก็ศูนย์อันนี้ได้เลขศูนย์ ออกมาที่ศูนย์สี่สี่นะคะ อันนี้ขยับขึ้นมามันจะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงกับเลขเก้า จะเป็นเลขสองนะคะเลขสองออกสองสองหนึ่งอันนี้เลขสอง อันนี้ได้เลขหนึ่งอันนี้ได้เลขสองไม่ชนกันเราก็ได้ถึงสองตัวเลยนะคะ เลขสอง เลขสองก็คือตรงนี้กับตรงนี้เลขสอง แล้วงวดนี้นะคะท่านผู้ชมมันเป็นที่ เลขศูนย์ เหมือนงวดที่ได้เลขเก้านี่เลยค่ะเก้าตัวชนเลขเก้าค่ะ อ่า แล้วนี้ไม่ชนส่วนใหญ่ก็จะไม่ชนไม่ชนชน แล้วก็ไม่ชนนะไม่ชนแล้วนี่ชนนะคะเลขศูนย์ ได้เลขเดียวกันนะเลขศูนย์ อ่าศูนย์ตัวนี้นะชอบกันหรือไม่คะท่านผู้ชม อาจารย์ชอบนะคะเลขศูนย์ เหตุผลเพราะว่ามันไปอยู่ในครบ ครบสองตัวบนครบสามตัวบนเลยนะคะก็คือตรงนี้เลขศูนย์ อาจารย์ลดหน้าจอเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใส่สีก่อน นี่ค่ะ ตามที่เราคำนวณกันมานะคะ แบบนี้ เลขศูนย์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะมีความน่าสนใจเพราะว่ามันก็ชนกันกับ เอ่อปีกนกตรงชุดของยอดนิยมนี่นะคะ ห้าเก้าศูนย์สองศูนย์เนี่ย ศูนย์ชนกันนะ ช่องที่คำนวณให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก็คือ Me De Channel นะคะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามแล้วเราก็มาดูแนวทางของเลขศูนย์นะคะ ศูนย์ก็จะอยู่ใน ตัวครบครบสามตัวนะคะท่านผู้ชม ระยะยาวทั้งหมดยี่สิบเอ็ดงวดเนี่ย ได้ครบสามตัวบนทุกงวดเลยนะคะตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หกสามจะมี ศูนย์หกสามอยู่ในเลข หกตัวบ้างเจ็ดตัวบ้างนี่นะคะศูนย์หกสามนะ ลองดูนะเข้าทุกงวดนะคะ มีสามตัวทุกงวดเลยระยะทั้งหมดก็ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดงวดนะนะ ศูนย์สี่ห้าหกหนึ่งนะคะมีอยู่แค่นี้ศูนย์สี่ห้าหกแล้วก็หนึ่งนะคะมีเลขอยู่ห้าตัวนะ แบบนี้เลย เลขศูนย์นะตัวแรกเลยนะคะอยู่ในครบสามตัวบนนะตัวนี้เลขศูนย์ อ่าแล้วส่วนที่เหลือจะศูนย์อะไรคะ จับโต๊ดก็อาจจะเป็น ศูนย์หนึ่งห้านะคะหรือว่าศูนย์สี่ ห้านะคะแบบนี้ศูนย์หนึ่งห้าหรือว่าศูนย์สี่ห้านะ เดี๋ยวอาจารย์เอามาจดให้ตรงนี้เนาะ คัดลอกครบมาให้นะคะครบ สามตัว ครบสามตัวบนนะ มันจะมีเลข ศูนย์สี่ห้าหกหนึ่ง ศูนย์สี่ห้า หก หนึ่งนะคะ ถ้าจับแบบปักหลักที่เราทำกันมาได้ก็มีศูนย์ สี่ห้า แล้วก็ ศูนย์หนึ่งห้า แบบนี้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม อย่างน้อยก็ให้ ให้ติดเลขศูนย์นะ อาจารย์คิดว่าศูนย์นี่น่าจะมาอยู่แค่มาตัวเดียวเนาะ สัญจรด้วยจะเบิ้ลหามอะไรไหมแต่ว่าเราทำตามปักหลักใช่ไหมหลักหน่วยเราได้ที่เลขห้านะคะ หลักสิบมีสองเวอร์ชั่น สูตรมาตรฐานจะได้ที่เลขหนึ่งนะคะแล้วก็สูตรพิเศษนะจะได้ที่เลขสี่ อ่าแนวทางเลข เลขคี่นะคะถ้าจำนวน เอ่อคู่คี่ได้เลขคี่แต่เนี้ยคือสูตรเดียวเลย ได้ที่เลขสี่นะ อาจารย์บวกไว้ให้ตรงเอ่อคลิปไหนเดี๋ยวเปิดดูนิดนึงเนาะถ้าหาเจอนะคะ ที่เลขสี่เนาะหลักสิบ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนี่ นี่ บวกมาได้ที่หกออกหกหกห้านะคะบวกได้ที่แปดสองเป็นสิบหกออกเก้าหกสอง สองสองบวกกันเป็นสี่ออกศูนย์สี่สี่หกหกเป็นสิบสองออกสองสองหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ดเป็นสิบสี่ออกศูนย์สี่ห้านะคะอันนี้คือเลขสี่นะ ใครชอบแนวทางของเลขสี่มันอยู่ที่หลักสิบนะคะท่านผู้ชมนะอาจารย์ก็ชอบที่ศูนย์สี่ห้าจะมาหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมศูนย์สี่ห้านะ ก็ได้แต้มด้วยนะคะได้ได้ได้แต้มด้วยนะครับ อันนี้แนวทางของหลักหน่วยเนาะ มีเลขห้านะคะเลขเก้าเราไม่มีในครบมันมีแต่เลขห้าเด่นสุดเลยเลขห้านะคะแล้วไปชนที่หน่วยบน R หก อาร์ สิบสี่ นี่หนึ่งสองห้าศูนย์ก็เป็นเลขห้านะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น อาจารย์ก็ชอบเลขห้าซึ่งอยู่ในตรงนี้นะอยู่ในครบ นี่อันนี้คือหน่วยนะคะ แล้วสิบเนี่ยมาเมื่อสักครู่คือเลขสี่นะคะ อันนี้คือสิบนะ แล้วก็ หนึ่งศูนย์เนี่ยหลักร้อยนะคะท่านผู้ชม ร้อยสิบหน่วยแล้วศูนย์สี่ห้านะคะถ้าใครชอบเลขคี่นะคะก็จะเป็นแนวทางของเลขหนึ่งใครจะจับหมดนี่เลยก็ก็ศูนย์สี่ห้าศูนย์หนึ่งห้าแล้วก็ ศูนย์หกห้านะคะท่านผู้ชม แต่เลขหกเนี่ยมันไม่เจอในหลักสิบเนาะหลักสิบเรา น่าจะได้ที่ เลขหนึ่งนะ ศูนย์ห้าห้าคงเป็นไม่ได้เนาะศูนย์ศูนย์หนึ่งห้านะศูนย์สี่ห้าสองตัวนี้แหละเนาะ ชุดมาตรฐานมันจะได้ที่เลขหนึ่งนะคะ หนึ่งนี้ก็มีโอกาสมามาอยู่ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะศูนย์สี่ห้าหรือว่าศูนย์หนึ่งห้าตัวนี้ เลขหนึ่ง อยู่ในครบสามตัวบน แล้วจะมีแนวทางของครบ ครบสองถ้าใครจะใช้แค่ครบสองตัวบนจับก็ได้เนื่องจากว่ามัน มันก็เดินดีนะคะครบสองตัวบน มีเลขอยู่แค่นี้นะท่านผู้ชม มันเข้ามันเข้าสามตัวบนทุกงวดเลยนะที่มีสีเหลืองๆอยู่ด้วยนะคะถ้าเราเทียบตรงนี้นะ มันหลุดไปแค่งวดเดียวนะคะศูนย์สี่สี่เนี่ยงวดนี้งวดเดียวแล้วสองสองหนึ่งก็กลับมาเดินตัวเลขมีอยู่แค่นี้นะศูนย์สี่ห้าหนึ่ง อันนี้ก็แนวทางของครบสองตัวบนครบสองตัวบนนี้เข้าทุกงวดเลยนะคะเพราะฉะนั้นศูนย์สี่ห้าหนึ่งนี่อันนี้คือครบสองตัวบนนะไม่มีแนวทางของเลขหกนะคะเลขหกมันจะอยู่ในครบสามตัวบน เพราะฉะนั้นสองตัวบนก็มีอยู่แค่นี้ถ้าศูนย์ไปอยู่หลักร้อยนะก็เหลือสี่ห้า สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าสี่ห้าสี่หนึ่งหนึ่งห้าแค่นั้นเองนะนี่ครบ ครบสองตัวบนก็ระยะยาวเช่นกัน ติดนะท่านผู้ชมสไลด์ไม่ได้เนาะติดอ่ะไม่เป็นไรตามนี้หลายงวดอยู่นะคะยี่สิบเอ็ดงวดนะประมาณนี้ อ้าวอันนี้อาจารย์ก็ทำมาฝากให้นะเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์ ได้อยู่เนาะ อ้าวคลิปนี้ก็ฝากนะคะเลขวิ่งบนเลขศูนย์นะไว้แต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ